I lost yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้อยู่กับผมในช่วงบ่ายนะ บ่ายแก่ๆแล้วนะครับหลังจากที่ฟังผลสลากออกมาแล้วนะครับ ก็ นะยับ <laughs> อ่ะ เมื่อเช้าช่วง bonus time ผมจัดแปะไปนะครับ แต่มันยังไม่สะใจนะ <laughs> เออ เหมือนมันไปอัปเกรดมาครับ ตีบวกเกราะมานะ เออ แปะนะครับไป รอบนี้เพิ่มทุนเข้ามานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเล่นนอกช่วงเวลา bonus time นะครับ
Okay.
เมื่อเช้าเหมือนเจาะไป ร้าวๆนะ เราก็มาดูรอบบ่ายกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง จัดที่ bet สี่บาทก่อนเลยนะครับ กับทุนสามร้อยนะ
Okay.
อุ้ย สองทีมาดีมาก สามร้อยนี่คาดหวังคือ ผมคิดว่าถ้ามันถ้าได้นะ <laughs> ถ้าเราหมุนผ่านนะครับ สักหนึ่งโบ๊ะ บื้บขึ้นมาทีเดียวก็จะพอเลยนะ ชิงลงมา อุ้ยแต่ให้ซองแดงครับ อืมสวยงามอแหลมแชมยังไง โอ้โห ไปซื้อเลยเปิดแรก สองร้อยบาท ยังไงเพื่อน สวยๆ อุ้ย สวยงาม ยังไง ยังไง อุ้ย <laughs> เฮ้ย มีกระตุก แต่ตั้งแต่เล่นเมื่อเช้ายังยังไม่ได้รีนะ ไม่อย่างนั้นหรอก ยังไงเพื่อน สวยครับ เอาดิ แต่เขาบอกมาว่า คือไม่ต้องเอาคูณเยอะ แต่เอาข้างบนเยอะๆ แต่ผมก็ไม่รู้นะ ถ้ามันผ่านก็จะลองลองทำดู อุ้ยสวยครับ มา คูณสิบสี่ ตอนนี้ยังไง ยังไง สวยครับ เอาดิสิบหกไปแล้วนะ ข้างบน มา โอ้ย ซีดเลย ไป สิบแปดคูณสิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะ คูณไม่เยอะ บนเยอะๆ สวยครับ เจลงมา ทำไมข้างนอกโบ๊ะบะ ข้างในไม่โบ๊ะเลย เคลงมา <laughs> โอเคไม่ขอก็ได้ ยังไงเพื่อน รอบนี้สวยครับประทัด ยังไงต่อโอ้โห สวยครับเค เอาไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรคู่เลย ยังไง อืมซองแดงกับชิงมาดีร้อยยี่สิบสามประทัดดอกนี้ คิวลงไหมคิวหรือเออุ้ยเอได้ครับคิวไหมช่องสาม <laughs> เฮ้ยมาดีสองร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ได้มาสามร้อยเจ็ดสิบสองแล้วนะครับสวยครับปลา ขอร้อง A ช่องหนึ่ง A ไหมอุ้ย scatter มาสามตัวทำไมเนี่ย K K K ลง <laughs> เอาดิสิบกับชิง A ไหมแต่ได้ Q อุ้ย Q ดอกนี้สี่สี่บาทครับ
Wow.
มาดีร้อยสิบสอง เหลืออีกเก้ารอบนะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะครับคูณไม่ต้องเยอะแต่ข้อมูลเยอะๆยังไงเพื่อนโอ้ยเสียดายเอ เฮ้ยไม่ว่าวนะ ยังไง เออมา ขอประทัด โอ้โห ขอให้ถึงพันก็ได้อะ อีกสามที่ยังไงเพื่อนอืม ยังไงเพื่อนซองแดงอย่างนั้นร้อยยี่สิบหก สิบลงไหมไม่ลง โอ้ย ร้อยยี่สิบหกบาท เป็นยังไง ประทัดได้อยู่ครับแต่มันกระตุกนะมันไม่มันนะ แต่ให้ได้ตังก็มันอยู่นะครับ โอเคเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เริ่มทรงดี แต่เดี๋ยวนี้แปะมันหลอกล่อเก่งนะครับตั้งแต่อัปเดตนะ แต่ความจริงมันก่อนอัปเดตแล้วล่ะ มันไปตีบวกเพิ่มนะ มา สวยอุ้ยเอดอกนี้สิบสองบาท J ครับสวย J กับ K เปลี่ยนเป็นอะไร Q สวยครับอืมมี Y เชื่อม ขอ A ลงมาเหลืออะไรอุ้ยเอาดิเก้าสิบเอ็ด <laughs> ขึ้นพันแล้วนะ เออ อ่า bet หกไม่เล่นเล่น bet สิบนะครับเพราะเราเล่น bet สี่ไปแล้วนะ
Okay.
ยังไงกบอุ้ย อุ้ยเอาดิขอสิบลงมาสิบลงมาเพื่อนอุ้ยแต่ได้ชิง สิบอืมอุ้ย ไป ลุ้นกันครับ มามา ยังไง ยังไง สวยครับ เอาดิ เล่นเบ็ดสิบทีไรนะ หัวใจวิว ยังไงต่อ อุ้ย กระตุกทำ พระแสงด้ามเงาอะไร เออ มาเพื่อน ลองเอาคูณเยอะ ยังไง ยังไง เอาว่ะ ไป เยอะนี่คือคือสิบหกก็พอนะครับ พอตัวคูณมันเพิ่มขึ้น ก็ต้องลดข้างบนลงนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามัน จะทำกำไรหรือว่า ยังไง โอ้โห เหลือห้าที ไม่อย่างนั้น อุ๊ย ได้ประทัดอยู่ครับ A ลงไหมช่องแรก อุ๊ย แต่ได้ A กับ K มาดิ J แน่นอน J ดอกนี้ J กับ Q ประทัดช่องแรก แต่ได้ปลานะครับ ประทัด <laughs> เฮ้ย สี่ร้อยแปดสิบ สวยครับ สิบลงช่องสาม โอ้โห เสียดายสิบ ไม่งั้นครึ่งแผงนะ ถ้ามันลง อย่างนี้ เออ แปดสิบบาท A ลงมา อุ้ย เธอได้ชิง A ลงมา หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท อืม ซื้อห้าร้อยได้กำไรร้อยหกสิบสองนะครับ
Okay.
อ่ะ หรือตัวคูณมันจะ คูณเยอะมันจะไม่จ่ายจริงๆ หรือยังไง คิวไหม ไม่คิวนะ อืม โห ประทัด สิบมาสวยอย่างนั้นละเพื่อน มา อีกหนึ่งเปิด โอ้โห ห้าตัว ห้าตัวนี้ยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ สวยครับ เอาดิ ผ่านตลอดแบบนี้ ถ้าเล่นนานไปแล้ว โอเคไม่ผ่าน <laughs> เอ้ย กำลังพูดอยู่เลย ว่ามันผ่านตลอดอย่างนี้ ไป อีกที มา ถ้าถึง สามพันไหม <laughs> ถ้าถึงสามพันก็จะพอแล้วนะครับ
Okay.
ถือว่า แปะก็ยังเหนียวแน่นนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับ ได้กำไรมาเล็กน้อย แต่ถ้าปั่นตกไปก็ถือว่า จบนะครับ Job and Joy กันเลยทีเดียวนะ ยังไงไป ไป เออ เอาดิ มา ยังไง สวยครับอุ้ย หนักหนักหนักหน่วงหนักหน่วงไป เอ้ย ยังไงเพื่อน สวยครับ เออ ไป อย่าตันเลยนะครับ อย่าโลภ แค่นี้ก็มากเกินไป คูณสิบสี่เหมือนเดิมครับ มาดู บนเยอะๆ สวย อุ้ย ดอกนี้ สองร้อยสี่สิบห้า มาเพื่อน สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท
Wow.
ถ้ามันถึง สามพัน รอบนี้ก็จะพอเลยนะครับ เราจะไม่โลภมากนะ มันยังอารมณ์วงสวิงอยู่นะครับ <laughs> ยังไง มาเพื่อน อือหือ ทำไมเล่นทีไรมันต้องมีเสียงแง้นๆเข้ามาด้วยนะ นี่ ยังไง สวยครับ เอาแล้ว เคมะเป็นหวายเชื่อมได้ชิงแน่นอนจังหวะนี้ยังไง สวยครับ ชิงกับเจและเอด้วย อุ้ยพันสามสามสิบ <laughs> เอาดิ ซองแดงไหมแต่ได้สิบนะ ขอซองแดงหน่อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท มีลุ้นนะครับ มีลุ้นถึงสามพันนะ ยังไงต่อเพื่อน สวยครับเค เจลงมา อย่างนั้นแหละเจกับปลา สวยครับ เอา เอาดิ เอาดิ เฮ้ย สิบ สิบ สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
Okay.
กบทอง <laughs> เฮ้ย พอหน่อยอีกหกร้อยเอง มาครับเจ สิบได้ อุ้ย ของแพงๆเลย จังหวะนี้ดอกนี้ ยังไงเพื่อน อุ้ย สองพันเอ็ด <laughs> เฮ้ย ได้อะไรบ้างไม่รู้แต่เห็นชิงไวๆนะ เกินคาด สองพันสี่ร้อยหนึ่งบาทนะครับ เกิน สามพัน ไปแล้วนะ
Wow.
โอ้ เฮ้ย แปะเอาเรื่อง อุ้ย ตกลงคือ แปะนอน ยังไง พันสี่ เอลงไหม ไอเวนห้าเอลงบอกเลย อืม แปะยับอ่ะวันนี้ เจมา ดอกสุดท้ายครับ ยังไงต่อ โอเคจบนะ โอ้ ทุกคน หกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นึกว่ามันจะไม่รอดแล้วนะ โอ้ยพอเลยครับ โอเคถือว่า นะ พกมาสามร้อยตอนนี้มีหกพันห้านะครับ สงสัยเมื่อเช้าเราไปเข้าไปเจาะเกาะมันนะ เกาะเริ่มร้าวนะครับ ตอนนี้นะ <laughs> บวกสิบก็ไม่ช่วยนะครับแต่ว่าถ้าเล่นมันแตกอย่างนี้พรุ่งนี้คงต้องงดแปะนะ เออ เดี๋ยวเราต้องตะเวนหาเกมก่อน มาบ่อยมันดูดครับ อ่ะสำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า หรือว่าใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับ เกิดชอบใจถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจบสวยงามนะวันนี้ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ